สปินเนอร์เบทเช็คเคสนะครับ วิธีการตกของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขว้างเลยคอกไปนะครับขว้างเลยคอกแล้วผมจะไม่หมุนนะครับค่อยๆปล่อยให้เหยื่อจมทำงานใบตัวนี้จะทำงานจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แม่อยู่ลึกแค่ไหนก็ไม่ต้องใช้ปลั๊กครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะฮะผมจะไม่หมุนเลยครับปล่อยไหลลงไปคอยดูสายนะครับเนี่ยกระชากเห็นไหมฮะตึ๊ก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  มันกัดแล้วนะครับเดี๋ยวดูฟองขึ้นนะครับ เห็นไหมเห็นฟองไหมครับสังเกตดูนะครับ นี่คือพอขว้างปุ๊บเลยข้อผมปล่อยไหลเลย พอปล่อยไหลเสร็จเนี่ยเขาจะคว้าเลยครับบางทีกัดใบเนี่ยเราวัดติดค้างติดแก้มเลยนะครับ ดูนะฮะ เลยไปหนึ่งฟุตเท่านั้นนะครับ อ่าไม้นี้ยังไม่กัดนะครับ ผมก็จะหมุน เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ นี่นะครับแม่มันนะครับ ตื่นหน่อยโวยวายเลยครับ เมื่อกี้ลักษณะก็คือคิดว่าน่าจะตื่นแล้วออกห่างลูกช่วงที่เราทิ้งเหยื่อไปก็พอดีจังหวะปลาแม่ออกจากลูกพอดีก็เลยไม่กัด เนี่ยนะขึ้นแล้วนะฮะ ผมปล่อยนะครับเนี่ยนะครับ ผมปล่อยจมลงไปเฉยๆนะครับดูปลายสายนะฮะสังเกตดูนะครับนั่นนะกัดเลยเห็นไหมฮะปลายคันผมยึกๆเลยเห็นไหมฮะ เขาจะคว้าตลอดอยู่เลยไหมครับแหมสองทีเลยนะครับตัวนี้นะครับ เห็นเห็นฟองขึ้นไหมฮะเห็นเม็ดนะฮะ นี่นะฮะพอเราทิ้งลงนะครับลองดูสังเกตดูที่เหยื่อนะครับนะฮะพอเราทิ้งลงใบจะทำงานเลยนะครับ <coughs> เขาจะเขาจะคว้าทันทีเลยครับ เดี๋ยวดูใหม่อีกทีนะฮะ ขึ้นแล้วนะฮะ โอ้ตีไม่ค่อยตรงนะไม้นี้ กัดอีกแล้วครับ ให้สังเกตดูสังเกตดูปลายคันช่องผมทิ้งไปนะมันจะตึกตึกตึกเนี่ยฟองขึ้นแล้วเห็นไหม บางทีเขากัดใบกระโดเนี่ยนะฮะเขากัดใบตัวนี้เนี่ยเป็นรอยหมดเลยนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ อยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่แล้วครับ ลักษณะของเขาบางทีกัดใบนะครับ โอ้โหตัวนี้มาสู้ข้างเรือนะครับ ไปประมาณน่าจะสัก สามกว่านะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ พอคว้าปุ๊บก็จะติดเลย ลองสังเกตดูนะครับ แม่อยู่ลึกก็เหยื่อ spinnerbait เนี่ยจะตามลงไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะไล่จากลิโต้แปด ลิโต้เก้านะครับ ตั้งแต่เราคิดค้นวิธีตกชนิดนี้ขึ้นมานี่คือ ผมไม่ค่อยได้ใช้เหยื่อปลั๊กเลยครับถ้าตกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ spinnerbait ก้านสั้นนะ shake head น่าจะประมาณทักสี่โลนะฮะ สังเกตนะตอนที่ผมทิ้งปุ๊บเนี่ยปลายคันเนี่ยครับมันจะสายมันกระตุกตึกตึกตึกเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูปลากันนะฮะ เนี่ยเวลาผมทิ้ง เวลาเวลาผมทิ้งไปนะครับใบตัวนี้มันจะทำงาน บางทีเขาจะงับใบตัวนี้พอเราวัดปุ๊บจะติดเลยหรือบางทีเขาอาจจะกัดที่นี่เลยก็ได้ครับ แต่มันก็อยู่ที่ปลาด้วยนะครับ นะฮะโดนเพดานบนครับ เมื่อกี้มันกัดมาหลายครั้งเห็นในคลิปได้เลยครับ เนี่ยฮะ สปินเน่อร์เบท นะครับ คือเวลาเราทิ้งปุ๊บเนี่ยมันจะตก พอตกปุ๊บใบตัวนี้จะควงนี้ลงไปเลยครับหมุนนะครับหมุนลงไปเลย เขาก็บางทีก็จะเห็นตัวนี้วาวเขาอาจจะคว้าที่นี่เลยพอเราวัดปุ๊บเหยื่อตัวนี้จะกระดกมับบางทีก็ติดบริเวณคาง แต่จากลักษณะตัวนี้น่าจะกัดที่เหยื่อเลยเพราะว่ารอยเขี้ยวเนี่ยครับฝังเลยนะครับฝังที่เหยื่อเลยคืองับด้านนี้เลยครับปึ้งเลยครับ แต่เขาจะไล่กัดบ่อยเพราะว่าเหยื่อที่ลงไปนะครับมันจะหลายระดับ ไล่ตั้งแต่หนึ่งเมตรไล่แล้วไล่ลงไปเลยตั้งแต่เราตีทิ้งหย่อนลงไปกลางคอกนะครับ นี่นะฮะสายปลานะครับ ฮะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยดีครับ